ถ้าเกิดคุณติดโควิด คุณจะดูแลครอบครัวคุณยังไง รายได้ที่เคยมีหรือว่าการงานที่ต้องทำประจำเวลาที่จะดูแลครอบครัว วันนี้เรามีคำตอบ สวัสดีครับ ผม Krut Montree Choopong ผมอยู่ในธุรกิจประกันภัยมากว่า 20 ปี ปัจจุบันเป็นผู้บริหาร PMV Broker ประกันวินาศภัยครบวงจร ทุกคนเนี่ยเรียนรู้ที่จะป้องกัน เรียนรู้ที่จะ social distance บางบริษัททำงาน work from home แต่ว่าความเสี่ยงลึกๆ ทุกคนก็ยังมีอยู่ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ติดโควิด วันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆ วิธีที่เราจะมาเลือกแผนประกันของโควิด สำหรับคนที่อยู่ใน 3 ข้อนี้ 1. อยู่ในพื้นที่สีแดงมีความเสี่ยงสูง 2. มีอายุเยอะ 3. มีโรคประจำตัว แนะนำตัวนี้ทิพยประกันภัย เบี้ย 1,950 บาท คุ้มครอง ภาวะโควิดถึงขั้นโคม่าจ่ายเลย 2 ล้านบาทสำหรับคนที่ไม่มีประกันอะไรเลย อย่างเช่นลูกจ้างประจำที่มีเงินเดือนตลอด แต่ว่าถ้าเกิดคุณติดโควิดแล้วเนี่ยคุณยังขาดในเรื่องของค่ารักษาอยู่ วันนี้เรามี 4 แผนมาให้คุณเลือก 1. ทิพยประกันภัยเบี้ย 450 บาท ค่ารักษา 50,000 ถ้าเป็นโคม่ารับไปเลย 500,000 บาท 2. ทิพยประกันภัย 850 บาท คุ้มครองค่ารักษา 100,000 ถ้าเป็นโคม่า 1 ล้านบาท 3. วิริยะประกันภัย 439 บาท แผน Protect คุ้มครองค่ารักษา 30,000 ถ้าเป็นโคม่าจ่าย 300,000 บาท มีค่าชดเชยให้วันละ 500 4 ตัวสุดท้าย วิริยะ Protect Plus 549 บาท คุ้มครองค่ารักษา 30,000 ถ้าเป็นโคม่า 300,000 บาท แถมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องถ้าเจอโควิดจ่ายไปเลย 10,000 บาท ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มพนักงานที่ไม่มีรายได้ประจำ กลุ่มที่ มีรายได้รายวัน แนะนำว่าควรจะซื้อตัวที่เป็นเจอจ่ายจบเพิ่มเข้าไปด้วย เพราะว่าเวลาที่คุณต้องรักษาตัวกับโควิดเนี่ยจะขาดรายได้ส่วนนี้ไป เจอจ่ายจบจะมาทดแทนรายได้ส่วนที่เป็นรายได้ของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วย วิริยะซุปเปอร์ชิลแผน 1 399 เจอจ่ายเลย 50,000 บาท มีค่าชดเชยวันละ 500 บาท 14 วัน รวมแล้ว 7,000 บาท เพราะฉะนั้นคุณได้สูงสุดถึง 57,000 บาท วิริยะซุปเปอร์ชิลแผน 2 599 จ่ายเลย 100,000 บาท มีค่าชดเชยวันละ 500 บาท เหมือนกัน 14 วันรวมแล้ว 7,000 บาท คนที่มีประกันสุขภาพอยู่แล้ว จะเป็นพนักงานประจำหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่มีเปิดหน้าร้าน ถ้าคุณเป็นโควิด รับรองว่าร้านคุณโดนปิดแน่ๆ ก็ยังแนะนำว่าให้ซื้อตัวที่เจอจ่ายจบ เพราะว่าจะได้เป็นเรียกว่ารายได้ที่มาทดแทนการหยุดทำงานหรือว่าการที่ต้องปิดหน้าร้านของคุณ แต่ถ้าเป็นผม ซื้อหมดทุกประกันเลย เพราะว่าตอนนี้โควิดรอบ2เนี่ยใกล้ตัวเรามาก เพราะงั้นทั้งเจอจ่ายจบและแผนค่ารักษาสามารถซื้อได้ควบคู่กันทั้ง2อย่าง สำหรับลูกค้าวิริยะประกันภัยเขาจำกัด 1 คนต่อ 1 กรมธรรม์เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อของวิริยะประกันภัยไปแล้วเนี่ยสามารถมาเลือกซื้อกรมธรรม์ของทิพยะเพิ่มเติมในเรื่องของค่ารักษาได้ สำหรับคนที่อยากติดตามก็สามารถเข้ามา ศึกษาความรู้เรื่องประกันภัย แผนประกันภัยต่างๆ ได้ที่เพจของผม Krut Montree Choopong เรื่องประกันภัยไว้ใจผม